บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะล้มจะมีน้ำตาอดจะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันไป จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า ไม่เคยคว้าเอามาดึงใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ดาวโดดเด่น
ทุกสายตาจ้องมอง
เอา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน ไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันใจฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอย บอกกับใจ สักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน แค่มีแฟนเชียร์ I gotta be fantasia.
Academy Fantasia.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Reality Show ที่มีผู้ชมมากที่สุดในประเทศไทย ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ตอนนี้ปฏิบัติการของเราเข้มข้นขึ้นทุกนาทีทุกเวลานะครับ กับการค้นหา 12 นักล่าฝันตัวจริง และเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว 24 ว่าที่นักล่าฝัน ต้องออกจากบ้านไปแล้ว 4 คน ในสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จากที่มีว่าที่นักล่าฝัน 20 คนในคืนนี้ เมื่อจบ concert แล้วจะเหลือเพียง 16 คน เพราะจะต้องออกจากบ้านไปอีก 4 คน เป็นผู้ชาย 2 คน เป็นผู้หญิง 2 คน ที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดประจำสัปดาห์นะครับ และจะเป็นอย่างนี้ไปทุกๆสัปดาห์ จนกว่าเราจะเหลือนักล่าฝันตัวจริงของ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 8 เพียง 12 คนเท่านั้นนะครับ และ1ใน 12 คนนั้นจะเป็นคนที่คุณรักและคุณเชียร์อยู่หรือเปล่า ตรงนี้พลาดไม่ได้นะครับ แล้ววันนี้ครับ commentator ทั้ง 3 ท่านของเราก็มาพร้อมกับความเข้มข้นครับ คุณไก่สุธีแสงเสรีชนครับ คุณแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มครับ และสาวสวยที่ยืนอยู่ตรงหน้าผมนี่เลย คุณอมิตา tata young ครับ ท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะมาเป็นการแสดง concert บนเวทีในคืนนี้ พวกเขาทั้ง 20 คนได้ผ่านการฝึกฝน ใน การแสดงทุกๆด้านทุกๆมิติ จากบรรดา trainer ที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งของเมืองไทยนะครับ เริ่มกันที่ Voice Trainer ครับ ควบคุมโดยคุณดี้นิติพงษ์หอนาค ซึ่งวันนี้ท่านติดภารกิจนะครับ ไม่สามารถมาได้ ก็พร้อมด้วย บรรดา Voice Trainer โดยมีหัวหน้าทีม Voice ก็คือครูปุ้มครับ คุณอรวรรณเย็นภูลสุขครับ คุณแอนนันทนาบุญหลงครับ ครูเต๋าพระดอนเพ็งสิริครับ และเราก็ยังมี ครูผู้ช่วย Voice Trainer คุณแนนวัฒยารวยนิรัตน์ครับ ร่วมด้วยครูก้องสุสนะทัศนิยมครับ สำหรับ Acting Trainer นะครับนำโดย ครูเล็ก ภัทรวดีมีชูทน ซึ่งวันนี้ท่านก็ติดภารกิจเช่นเดียวกันนะครับ แต่เรามีครูนายครับ ครูมานพมีจำรัดครับ Acting Trainer ครับ ส่วนครูเมภัทรรินทิมกุล และครูจุ๋มอมตะปิยวานิช ก็ติดภารกิจเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ Dance Trainer ครับนำโดยครูนิวดารินีชำนาญหมอครับ ครูตุ้ยอภิโชติเกตแก้วครับ ครูเคียงภัทรวัฒน์ตั้งสกุลธนาวัฒน์ครับ และครูเตยพรพรหมสุขสวัสดิ์วันนี้ติดภารกิจเช่นเดียวกันนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ และมาทุกครั้งครูพิเศษของ True AF8 ครับ ครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์ครับ ครูใหญ่แห่งบ้านนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนนะครับ ครูเอนรินทร์ณบางช้างครับ และ Executive Music Director ครับ Mr. Music นำโดย คุณโอมชาตรีคงสุวรรณครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับการแสดงพิเศษจากว่าที่นักล่าฝันทั้ง 20 คนของคุณ คุณชอบใครเชียร์ใครโหวตกันได้ตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับ ตามช่องทางการโหวตดังต่อไปนี้ครับ